สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะนะครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับ เราจะได้ดูสีขาวนะครับ ใช้ม้าเทียมโคนขุนพลครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ ใช้ม้าโยงซ้าย สีแดงนะครับ เริ่มทำเกมบุกโดยการใช้เบี้ยคู่ริมมาทางปีกซ้ายครับผม ส่วนผู้เล่นฝั่งสีขาวก็ทิ่มบุกไปกินทางปีกขวาเลย สีแดงนะครับ จึงต้องเสียจังหวะนะครับ เพื่อมากินแลกหน้าเบี้ย แล้วก็โดนสีขาวเอาม้ามาไล่นะครับ และสีแดงก็ถอยโคน สีขาวนะครับผมทิ่มเบี้ยบุกซ้ำนะครับ แต่ฝั่งสีแดงครับ จะกินทำลายหน้าบ้านขุนสีขาวก่อน ตานี้ครับสีขาวไม่กินนะครับ เลือกที่จะเดินม้ามาเพื่อ support ทีมนะครับผมนั่นก็คือการเอาเบี้ยกินตานี้นั่นเอง แต่เหมือนจำนวนปากจะไม่พอนะครับผมฝั่งสีขาวก็เลยกินเบี้ยหงายไปก่อน ฝั่งสีแดงครับผมจึงเอาม้าเข้าทำเกมบ้าง สีขาวเอาขุนหลบนะครับ หลังจากนั้นสีขาวก็ทิ่มโคนไปที่หน้าเม็ดนะครับผม ม้าจึงต้องถอยหนีไป สีแดงนะครับบุกต่อด้วยการทิ่มเบี้ยริมเข้ามานะครับผมสีขาวครับกินม้าไปก่อน แต่ว่าสีแดงครับกินลุกเพื่อที่ว่าสีขาวจะได้จับขุนนะครับผมและจะได้กินม้าคืน ต่อมาครับผมสีขาวนะครับกินเม็ดแต่ตานี้ผู้เล่นฝั่งสีแดงเลือกที่จะไม่กินตอบนะครับปล่อยให้โดนกินเม็ดฟรีไป ดังนั้นทำให้ตอนนี้เสียเปรียบอยู่หนึ่งตัวแล้วนะครับ สีแดงครับผมตอนนี้ก็เริ่มเทเอาเรือมาบุกที่หน้าขุนฝั่งสีขาวเลยนะครับผมฝั่งสีขาวก็ทำการป้องกันนะครับผมโดยการเอาเม็ดขึ้นมาบัง สีแดงนะครับทิ่มเบี้ยเข้ามาสีขาวเลยจะกินโคนซะเลย สีแดงก็เลยผูกโคนไว้ก่อนครับ สีแดงครับตีลุก สีขาวหลบ ตานี้สีแดงเอาเบี้ยกินไม่ได้เพราะจะเปิดลุกนะครับ และตานี้ครับเป็นตาแรกที่คุ้มนะครับผมนั่นก็คือการเอาเรือนะครับแลกหนึ่งม้าหนึ่งโคนนะครับผม ซึ่งปกตินะครับผมหนึ่งเรือแลกหนึ่งม้าหนึ่งเบี้ยนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแต่คราวนี้แลกทั้งโคนทั้งม้า บอกเลยว่าอย่างคุ้มสุดๆครับผม คราวนี้ครับผมลองมาดูสถานการณ์กันนะครับว่าเรือสองตัวกับ เรือหนึ่งลำและม้าหนึ่งโคนหนึ่งจะถูกไล่ต้อนกันแบบไหน สีขาวนะครับผมพยายามเดินให้ตัวหมากตัวใหญ่นะครับผูกกันดีนะแต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงก็ใช้เรือตบกินเบี้ยไปก่อน และสีแดงเดินช็อตนี้นะครับทำให้สีขาวเดินม้านะครับเพื่อจะเอาเม็ดไปแลกโคนนั่นเอง แลกอย่างไรแลกแบบนี้ครับ ดังนั้นครับ สีแดงจึงจะเอาเรือมาตีรุกนะครับ กะว่าจะแซะให้ขุนออกจากม้าและกินม้าคืน แต่สีขาวครับปิดครับ ทำให้สีแดงก็ยังคงไล่กินเบี้ยต่อ และเมื่อสีขาวเดินตานี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงถึงกับต้องยอมแลกม้ากับเรือแล้วนะครับผม เพราะไม่งั้นจะโดนรุกจนแล้ว และความพยายามป้องกันก็จบลงที่ตรงนี้นะครับ โดยสีขาวครับผมทิ่มโคนเข้าไปลุกจนดังภาพนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ